เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วย Page Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน รับเติมเกม rox และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาตีบวกนะครับ เอ่อ เป็นสร้อยวิทย์แล้วกันนะครับ คือผมเนี่ยลองไปเทียบมาดูแล้วนะครับ เนี่ยดูที่ skill นะครับ คือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำอัปเกรดครบนะครับ ที่แหวนสองวงนะครับ แหวนลดไล่สองวงนะ แล้วก็ยันเนี่ยเป็นยี่สิบห้านะครับ ผมจะใช้ชุบสี่ได้นะครับ คือผมไปนั่งคิดมาละ แล้วทีเนี้ยถ้าผมถอดแหวนนะครับ ที่เป็นบวกสี่ออกหนึ่งวงเนี่ย ผมก็จะใช้นะครับชุบสามได้ที่มันใกล้เคียงนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า วินะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันบวก เอ บี เนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่แล้วก็บวก เอ บี ไปนะครับ บวก เอ บี ไป อ่ะ บวกใส่สิ โอเค พอใส่ เอ บี ไปด้วยแล้วเนี่ย คูลดาวน์แปรผันที่ผมทำได้นะ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด วิใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันขาดอีกแค่ ศูนย์จุดสาม วิเอง ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ย สามารถที่จะทำอัปเกรดให้มันเป็น ยี่สิบห้า ได้นะครับ ไอ้ทั้งสองอันเนี้ยที่เหลือเนี่ย มันก็น่าจะใช้ชุบสามได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ค่อยไปทำอัปเกรด ยี่สิบห้า ที่แหวนอีกวงหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันได้ชุบสี่นะครับ แต่ตอนเนี้ยเหมือนว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับ เป็นสายสร้อยวิทย์อยู่แล้วนะ ทีนี้ผมก็เลยจะมาตีสร้อยวิทย์นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ผมยังใช้ชุบสี่ไม่ได้เนี่ย ผมก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ มาใส่เป็นสร้อยวิทย์นะครับ พอลง เค วี เอ็ม เนี่ย แล้วแต่นะครับว่าทีมที่ไปเล่นด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมที่ผมเล่นเนี่ยมีพระสองนะครับ ผมก็จะใส่สร้อยวิทย์นะครับ เพื่อให้ตัวเองถึกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระตัวเดียวเนี่ย ก็เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนมาใส่เป็นแหวนก็ได้นะครับ ตามสถานการณ์นะ ว่าเราจะใช้ชุบสี่หรือชุบสามเนี่ย คือผมมีบาเดียมอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าขุดมานานเท่าไหร่แล้วนะ แต่ว่ามันน่าจะมีพอให้ตีได้ถึงขึ้นบวกสี่อยู่แหละนะครับ แต่ถ้าไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับเดี๋ยวมาตีบวกหนึ่งกันเลยแล้วกันนะ เพราะว่าบวกหนึ่งเนี่ยมันติดอยู่แล้วนะ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองกดอีกที อ่ะ คือเราจะไม่หัวร้อนนะกับคลิปนี้นะ เพราะว่าได้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าได้เนี่ย ใส่มาแล้วเนี่ย เลือดผมมันน่าจะขึ้นมาประมาณ ถึงประมาณ สองแสนหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ลองโอนอัปเกรดไปดูละ ได้ประมาณ สองแสนหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าเหลือ สิบหก ก้อนเนี่ยอย่างนี้ผสมรอไว้เลยดีกว่า เดี๋ยว ย่อยนะครับ แล้วก็ผสมรอไว้เลยนะครับ น่าจะต้องใช้จนหมดแหละ อ่าโอเคนะครับ อ่าตอนนี้ย่อยเสร็จละ มีบาเดียมอยู่ สี่สิบเอ็ด ก้อนนะ คิดว่าน่าจะได้ ขอบวกสองก็พอแล้วครับ ไก่ไก่กากาเลย ตีเลยครับ โอเค ติดเรียบร้อย บวกสอง มันขึ้นเลเวลแล้วเท่าไหร่วะ สี่จุดแปด เลเวลต่อไป เลเวลต่อไปเป็น เจ็ดจุดสอง ขึ้นทีละ สองจุดสี่ อืม โอเค ทีละ สองจุดสี่ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อันนี้เลือดผมเพิ่มขึ้นมา ประมาณ สามพัน ครับ ประมาณ สามพัน ยังไม่ได้โอนอัปเกรดด้วยนะ ตีไปเลยครับ ชิวๆนะ คือคลิปนี้ที่จะให้ดูเนี่ยก็คือ เดี๋ยวจะมาบอกเรื่องการเปรียบเทียบประดับนะครับ เพราะว่ามีคนถามมาเหมือนกันนะ แต่ว่าตีไปก่อนนะครับ ให้มันไอ้นี่ไปก่อน หมดหมดไปนะ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ อ่า เริ่มจะซีเรียสละ บวกสองอ่ะ ถ้าหมดนี่ได้บวกสามก็น่าจะโอเคนะ ได้กี่ทีวะ แปดสอง เติมอีกสี่สามก้อน อ่า อีกสามทีนะครับ ติดหน่อยเหอะ เออ โอเค บวกสามละ ได้อยู่นะ แล้วก็ถ้าบวกสี่ก็ บวกสองจุดสี่ เป็น เก้าจุดหก เออ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ถือว่าดวงดีอยู่นะ ถ้าเกิดเราไปขายนี่มันได้เท่าไหร่วะ หกหมื่น ประมาณหกหมื่น ประมาณแสนหนึ่ง ไม่เท่าไหร่นะครับ รับได้นะ เพราะว่าขุดมาฟรีนะครับ แล้วก็ประดับผมมันต้องเปลี่ยนอยู่ละ มาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปติด จะได้จบๆไป บวกสี่ ไป โอเค กิฟเก๋ very good นี่เหลือดิ ใช้ได้อยู่เนี่ย แล้วก็นะครับ เดี๋ยวลองสืบทอดอุปกรณ์มาเลยเนี่ย เอ่อ สืบทอดอุปกรณ์ ปั๊บ อ่า เลือดจะกลายเป็น สองแสนสอง แล้วจากเมื่อกี้ แสนเก้า ก็เพิ่มมาประมาณหมื่นกว่านะ หมื่นกว่านั่นแหละ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ทีเนี้ย คลิปเนี้ยเนี่ยที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็คือ มีคนถามมานะครับ ว่าประดับเนี่ยไปเปิดได้ประดับวิทย์มานะครับ แล้ว เทียบประดับนะครับ จะดูยังไงนะครับ ว่ามันใช้ได้แบบไหนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ คือทีแรกเนี่ย ผมใช้ได้ที่ ชุบสามนะครับ แล้วมันขาดอีก ศูนย์จุดห้า วินะครับ ถึงจะเป็นชุบสามอีกพอมาเปลี่ยนมาเป็นประดับวิทเนี่ย ก็ลองมาเทียบดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันใกล้เคียงเนี่ย แล้วเราสามารถทำให้มัน กลับไปใช้ที่ชุบเดิมได้เนี่ย นะครับ อย่างที่ผมใช้ชุบสามอยู่เนี่ย แล้วมันขาดอีก ศูนย์จุดห้า วิเนี่ย ผมจะได้ใช้ชุบสามเหมือนเดิมนะครับ แต่เลือดผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับ กับระยะห่างขั้นต่อไปที่เราจะได้ชุบสี่เนี่ย มันนานขนาดไหนนะครับ ให้ลองไปเทียบดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามันนานแล้วห่างเกินไปเนี่ย ให้เรามาใช้แบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็คืออย่างหนึ่งเนี่ย เราได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราสามารถใช้ชุบที่เลเวลเดิมได้นะครับ คือมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ มันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยถอยกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงเนี้ยประดับที่ผมใช้เนี่ย ผมต้องไปทำอัปเกรดของสองอันเนี้ยนะครับ เพื่อให้มันได้กลับมาใช้ชุบสามที่เลเวลเดิมนะครับ แล้วก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ในระดับหนึ่งนะ อ่า อันนี้อาจจะเป็นการเปรียบเทียบประดับนะครับ ที่เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ก็ บวกกับคลิปตีบวกไปเลยแล้วกันนะนะครับ ให้ดูว่า ชื่อสิริมงคลเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ย อยากจะมาเป็นทีมสิริมงคลก็เปลี่ยนมาได้นะครับ ว่ามันตีตีบวกติดดีขนาดไหนนะ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ โอเคสวัสดีครับ คลิปนี้ สั้นๆนะครับ ขอบคุณมากครับ